ข้าจะเอาชีวิตเจ้า
ระวังตัวไว้ ขุนนางหมิงอาจจะโผล่หน้าออกมา ขุนนางหมิงซ่อนตัวอยู่ในช่องว่างมิติ และอาจฉวยโอกาสได้ทุกเมื่อ เพราะฉะนั้นเจ้าควรระวังตัวไว้
ผู้อาวุโสหยุนเหอ ถอนตัว ที่นี่ปล่อยให้คนพวกนั้นกัดกันเอง
ได้เลย
ตายไปซะ อะไรกัน
ความรุ่งเรืองในโลกมีไว้เพื่อผลประโยชน์ การหากินโดยวิธีไม่สุจริต และความวุ่นวายก็เพื่อผลประโยชน์เช่นกัน ท้ายที่สุดแล้ว มันก็เหมือนอย่างนั้นแหละ
ขุนนางหมิง
เพลิงอีกาทองคำงั้นหรอ ส่งมันมาให้ข้า ฮะ
ท่านพ่อ ท่านพ่อช่วยข้าด้วย
ไอ้ลูกชาย อะไรกัน หยุนเหอ ตระกูลหยุนของเจ้า หยุนเหอ เจ้าสมควรตาย ตายซะ
น้อย เจ้ากล้าดียังไง
อะไรกัน เจ้าคิดว่าเจ้าทำให้ข้าเจ็บตัวได้หรอ ไม่มีทางซะหรอก
ไม่เพียงแค่ทำให้เจ็บตัวเท่านั้น ข้าก็จะฆ่าเจ้าด้วย
ฆ่าข้างั้นหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า เด็กกระโปโล แม้แต่พ่อของเจ้าก็ไม่กล้าพูดกับข้าอย่างนั้น เจ้าอวดดีนักนะ
เจ้าไม่คู่ควรที่จะพูดถึงพ่อของข้า
ก็แค่คนที่ตายไปแล้ว ทำไมจะพูดถึงไม่ได้
ไอ้เวรเอ้ย
ข้ากลัวว่าเจ้าไม่มีความสามารถพอ อย่าคิดว่าสืบทอดเทพอีกาทองคำแล้วเจ้าจะทำอะไรได้ตามต้องการ ช่างมันเถอะ ข้าได้บรรลุลมปราณราชันจักรพรรดิขั้นสมบูรณ์แล้ว
เวรเอ้ย
ถ้าเจ้าไม่รู้วิธีประเมินตัวเอง ข้าก็จะสอนบทเรียนให้
มันน่ากลัวจัง
จับข้าไว้ที
สิ่งนี้ช่างน่ากลัว แค่การหายใจ ข้าก็รู้สึกลำบากนิดหน่อย ลมปราณราชันจักรพรรดิยังห่างไกลสำหรับข้าที่จะเอาชนะ
เจ้าไม่ได้สืบทอดเทพอีกาทองคำอย่างเดียว เป็นไปได้ไหม เทพหงสางั้นเหรอ ใช่แล้ว มันต้องเป็นแบบนั้น ไม่งั้นข้าจะรู้สึกถึงพลังที่เหลือล้นได้ยังไง
หลักแหลมนี่นา
เทพหงสางั้นเหรอ
เรากำลังรนหาที่ตายจริงๆ
ในประวัติศาสตร์ของแดนอสูรลวงตา มีแค่ไม่กี่คนเท่านั้น เทพหงสา
เราได้เป็นสักขีพยานในการมาถึงของยุคใหม่ ที่จริง พวกท่านไม่รู้ว่าเพราะสิ่งนี้ นางเลยเหลืออายุขัยแค่3 ปีเท่านั้น
เจ้าควบคุมบัญญัติแห่งสวรรค์และปฐพีได้จริงๆ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ